ฮะ
เฮ้ย
ไอ้บัดซุบ
โอ้ย
จับตัวมัน
อากาศนำตัวกลับไปรักษา ไอ้หนุ่มแปลกหน้ามึงมาจากไหนสร้างเรื่องเลวร้ายล่วงล้ำจะฆ่ามึงทิ้ง เพราะสิ่งที่ทำสร้างเรื่องระยำเล้าลือ
เรามองหน้า ภายใน สร้างเรื่องแล้วไหล ร่วงลำชะไหน จึงก่อสร้างกรรมคิดมาเหยียบย่ำแย่งยื้อ
แม้นมึงหมกเม็ดมันก็คงไม่มิด
เดี๋ยวก่อน
หลักฐานคือมีดในมือ
จับตัวมันไว้ ใจเย็นใจเย็น โปรดฟังผมก่อน ผมไม่ได้แกล้ง
เต็มคาบเลยมึง
ไม่ใช่คนแทง อังกาบ มาช่วยเขาดึง มือจึงมีดาบ บอกให้ทราบ ความซื่อ
คนหายไปไหน
ไม่เคยทำแล้วชั่วร้าย ให้คนทั้งหลาย เขาลือ
เถียงอีกเหรอ
ปลดอาวุธ
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้นั่นเขาทะลึ่งเลย
เดี๋ยวก่อน
นั่งลง
ที่กูสงสัยไอ้คนโดนตบไม่มีปัญหาไอ้คนที่ไม่โดนตบมึงทะลึ่งขึ้นมานี่หมายความว่ายังไงวะ
กูมีปัญหากับมึงแน่
มึงมีปัญหาอะไรกับกู
มึงตบหน้าเพื่อนกูสองครั้งสองคราวมึงใหญ่มาจากไหนเออ
อ้าว
นี่มึงกล้าพูดมึงกับกูได้ยังไงเนี่ย
เอาไม่พูดมึงก็กูจะรู้เรื่องเหรอ
มึงรู้ไหมว่ากูเป็นใคร
เอามึงรู้อ้าวมึงเป็นใคร
เออ
กูเป็นเจ้า
เอากูเป็นโจ๊ก
อะไรทำไม
เป็นโจ๊กมันก็เรื่องของมึงมันเกี่ยวอะไรกับเจ้าอ่ะ
อ้าวเป็นเจ้าก็เรื่องของมึงจะไม่เกี่ยวกับโจ๊ก
นี่มึงไม่รู้ได้ยังไงว่าเจ้าเนี่ยใหญ่ที่สุด
โจ๊กใหญ่กว่า
เจ้าใหญ่กว่า
โจ๊กใหญ่กว่า
มึงใหญ่กว่ายังไง
อ้าวเจ้ามีหน้าที่จ่ายโจ๊กถกมากินเลย
เออ
เฮ้ยพ่อไม่ใช่
ผสมสิบ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
คนละอย่างกัน
เจ้า
อันนี้เจ้าชัยการที่สั่งตัดหัวคนได้อะ
ผู้ครองแผ่นดินนี้
ใช่แล้ว สงบ
มึงยังมีปัญหากูอีกไหม
หมดแล้วปัญหา ไม่รู้ไม่รู้จริงไม่รู้ เราไม่รู้เลยเราไม่รู้เรื่องจริง
ไอ้หนุ่มแปลกหน้า มึงเป็นใครมาจากไหนถึงสร้างเรื่องวุ่นวายฆ่าข้าหลวงกาบกูวะ
ข้าพเจ้าชื่อขวัญ ข้าพเจ้ามาเที่ยวงานลอยกระทงสองคนกับเพื่อนได้ยินเสียงหวีดร้องระหว่างจะลอยกระทงก็วิ่งมาสถานที่เกิดเหตุเห็นข้าหลวงกาบถูกทำร้ายอยู่แล้วข้าพเจ้าก็ชักมีดออกมาและพระองค์ท่านก็มาพอดี
เรื่องจริงไหมคะ
หยุด
ก็
กูไม่ได้ถามมึง
นั่น
ไอ้ผู้ร้ายปากแข็ง
ไม่อธิบายเลย
กูเห็นกับตากูเองว่ามึงน่ะเป็นคนชักมีดออกจากอกอังกาบมึงฆ่าอังกาบทำไมวะ
ไม่ใช่ฆ่าพระเจ้าค่ะผมจะไม่ใช่คนร้ายผมจะมาช่วยเขาพระเจ้าค่ะ
มึงก็ยังยืนกระต่ายขาเดียวอีกอย่างนั้นเหรอถ้าอย่างนั้นเราก็ไอ้ขวัญกูถามมึงหน่อยเถอะกระต่ายมีกี่ขาวะ
สี่ขาพระเจ้าค่ะ
ห้าขา
สี่ขา
หกขา
สี่ขา
เจ็ดขา
สี่ขา
ไอ้แสนละเวกระต่ายมีกี่ขาวะ
พะยะค่ะ เก้าเฮ้ย
กระต่ายอะไรของมึงเนี่ยมีเก้าขา
คือขอเดชะเก้าของฉันมีเหตุผลพระเจ้าค่ะ
เหตุผลอะไรพูดมา
มีกระต่ายตัวผู้กับตัวเมียสองตัวพระเจ้าค่ะ
ยังไง
มันกำลังมาชมจันทร์กัน ในระหว่างที่มันชมจันทร์กันไง มันก็ชมจันทร์กันไปหนุ่งหนิงหนุ่งหนิงกันไปทีนี้บรรยากาศเริ่มได้ไงพอเริ่มได้ อยู่ๆตัวผู้ งอกไปอีกขาพระเจ้าค่ะเลยเป็นเก้าพระเจ้าค่ะ
แบบแบบที่มึงชมจันทร์ก็ไอ้คนบ้านหมี่เหรอ
ไป
เฮ้ยเลิกไปแล้ว
ตัดหัวเลยไหมพระเจ้าค่ะพง
ไอ้ขวัญ
ไอเวนนี่
กระต่ายมีกี่ขาวะ
สี่ขา
กูบอกห้าไง
สี่ขา
หกขาเจ็ดขาไอ้พงกระต่ายมีกี่ขาวะ
สี่ขา สี่ขา
สองขา
เฮ้ย
กระต่ายบ้านมึงนี่มีสองขา
กระต่ายบ้านผมมีสองขา
กระต่ายอะไรวะ
กระต่ายขูดมะพร้าวอ่ะ กระต่ายขูดมะพร้าวมีสองขาก็พระองค์ไม่ได้ถามว่าไอ้ผงกระต่ายมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต
อ้าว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 
ไอ้
เพราะฉะนั้นแล้วก็ความผิดของมึงในครั้งนี้ยากนักที่กูจะอภัย ทหาร
พะยะค่ะ
รับคำสั่ง จับตัวไอ้ขวัญไปประหารชีวิตเฮ้ย
เฮ้ย ไอ้
ไอ้ผม
หนีไปแล้ว
ถ้าวิ่งทันฉันจับมันได้แน่